You playing Minecraft.
เดี๋ยวมาเติม เฮ้ยไซบอกไซบอก ไม่โดนอีก อุ้ยไม่ตายอีกสวยโอ้โหตายยากนี่แม็กมาเวลเท่าไหร่เนี่ย พันเก้านะ เออพันเก้าได้ค่าหัวอยู่นะ นี่ไง นี่อะไรเนี่ยจอต่อละ อันนี้คนใหม่นะแข่งคนใหม่ แล้วก็ไซบอก อุ้ยโดนสวนนะเนี่ย เป็นนะเนี่ย เรียบร้อย อุ้ยโดนแข่งอีก เรียบร้อยโอ้โหสองคิวจุกจุก อุ้ย มันจะ โอ้โหโคตรแรงนะโคตรแรงเก็บใครกลัวใครกลัวนี่ไงแข่งไม่โดน นี่ไงโอ้โหสองทับสามนะ อุ้ย อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นี่ใช่ไหมเนี่ย กล้ามาทีเผลอ สวยสามทับสามคนนี้เขาบอกว่า ได้โปรดนะผมฉันต้องการหนึ่งคิวนะ เพื่อที่จะไป ทำคูณ วี สามนะผมผมก็ให้เขาฆ่าไปนะ อุ้ยใครมาอีกเนี่ย นี่ไงใครก็ไม่รู้นะ โอเคก็ให้เขาฆ่าเรียบร้อยนะผมเขาก็น่าจะได้คูณ วี สามไปครอบครองนะโอเคเซิร์ฟนี้นะผมปีสองจุดเก้านะผมอุ้ยผลทีเล็กมันเสือเสือกับไดโนเสาร์สู้กันนี่นะ โอ้มีสามมีสามคนนะมีสามคน โอ้นี่เสือก็ข้ามจัดเลย อ้าวโดนหมดโดนหมด
No! God, please, no!
อะไร เรียบร้อยแตกหนึ่งแตกหนึ่งโอ้ยไดโนเสาร์ข้างของจริงนะเนี่ย อุ้ยมันโดนใครเนี่ย อ๋อปาร์ตี้เผาตื่นไปนี่ อุ้ย เรียบร้อยโดนเรียบร้อยไดโนเสาร์ตายแล้วนะ มันเหลือน้ำแข็งนี่นะ
Hey, bro, watch your jet.
เรียบร้อย
Watch your jet, bro.
สองทับ สามนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสำหรับใครชอบกดไลค์กด
Watch your jet.
subscribe ด้วยนะครับผม ก็เป็นไงบ้างครับผมเป็นไงเซตนี้ ได้ดีนะผม เฮ้ยอะไรเนี่ยจะเอาอีกเหรอ โอเคครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม